รีวิวเหรอ
นี่อ่ะ
ตาป้าป๋า
ต่อไปตาปะป๋า
เดี๋ยวอะ
อ่ะอ่ะวางด้วยกันอ่ะ
เอาวางด้วยเหรอเอาวางก็ได้
มา สีฟ้า
สีฟ้า ฟ้าหรือน้ำเงิน
ฟ้า
หนึ่งจุดที่เลย
มันจิ้วๆเลย
ดูจิวว้า
ได้สีเขียว
เออเอาได้สี
ตินได้สีเขียว
อย่างโหดอย่างโหด
เขียว
ตินได้สีเขียว ใส่สีเขียวนี่นะเออถูก
ตินทำหล่นแน่เลย ตินสู้สู้ๆเอ๊ะเอ๊ะอ่ะวางค่อยๆ
เฮ้ย วาง
แม่ก็ได้แยง
วางค่อยๆ วางวางบนนี้ค่อยๆ วางบนนี้ค่อยๆครับ
ไม่สีแดง
โอเค เอ้ยเบาๆเบา
มันต้องวางบนด้วยเหรอ
ๆเออต้องวางข้างบนด้วย
ต้องวางข้างบน
ใครเล่นหัวลำโพงแพะใช่ไหม
เอ้ย อันนี้สีแดงใช่ไหมโอ้
ไม่น่าจะได้โต
กิน
โอ้ไม่ไม่ไม่ติน
เดี๋ยวเดี๋ยวติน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 ตาใครตามันครับ
โอ้ยไม่
เนี่ย
ไอติน
เดี๋ยวถึงตาตินแล้วตินค่อยเอาออกครับ
จริงๆครับ
ไอตินไอตินไอ้นะ
อ่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนรอก่อน
โอ้ยสีน้ำเงินมันออกมาแล้วอะ
หยุดหยุดตินหยุดก่อนไม่ต้องช่วยเจ๊ครับ ตาใครตามันครับ
ไม่ใช่อีบเสียงนี้
อ่าเดี๋ยวก่อนสิ
อีบเสียงนี้
ให้คนอื่นเล่นก่อนครับถึงตาถึงตาตัวเองแล้วค่อยเล่น
แล้วแม่ น้ำเงิน
น้ำเงินอีกแล้วทำไมมีแต่น้ำเงินนะ
นี่ไงนี่ออกง่าย เมื่อกี้ เมื่อกี้หนูเอาสีแดงออกมา อันนี้จะหลุดแล้ว
ไม่เดี๋ยวมันก็ไอ้นี่นะเหลือมันเหลือฐานเดียวเลยนะเนี่ย
ใช่ไง
ตินเล่นได้ไหม
อ่ะปีปีก่อนแป๊บหนึ่งเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอคิวรอคิว
ปี เฮ้ยให้คนอื่นถือกล้องให้ปีดีเพราะว่าปีออกไม่ได้
สีส้ม
อ่ะตินรอตินรอตินรอของตินสีอะไรของตินสีอะไรตินตินทำไว้ก่อนเลย
แน่เลย ตินอ่ะเนี่ย
อ่ะทำไว้ก่อนเลยทำไว้ก่อนเลย ดูดิเฮ้ยสีเหลืองเดี๋ยวตอนตาปสีสีเหลืองนะ
อ่าปีไม่รอดแน่เลย เฮ้ย รอดเฉย
เอ้ ย
เอาให้ไหมไม่ต้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวของตินสีเหลืองนะ เอาใหม่เอาใหม่ทอยใหม่ทอยใหม่ทอยอีกรอบนึงเอาอะไรสีน้ำเงินเหรอ
น้ำเงิน สีน้ำเงิน ไม่มีสีน้ำเงินเหลือแล้วที่เอานี่ไงมัน
อ่ะตินสีน้ำเงิน สีน้ำเงิน
งาน
เบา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 
อ่ะเดี๋ยวเอา
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ช่วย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 
ใจเย็นอ่ะข้ออันอื่นข้ออันอื่นข้ออันอื่นก่อน
เอ้ย อันอันกลางนี่ไงกลางกลางกลาง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยๆนี่นี่นี่อันกลางออกมาออกมา
ตินกลางตินตินดึงกลาง
ตินตินอยู่นี่ตินอยู่นี่ตินเอาได้อีกอ่ะ
ไม่ได้แล้ว ได้เฉยเลย
อ่ะ เอาค่อยๆค่อยๆวางข้างบนค่อยๆวางข้างบนเอ้ยไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องอันนั้นหล่นอันนั้นหล่นวางข้างบนวางข้างบนตินวางข้างบนครับเฮ้ยน้ำเงิน
อ้าวแล้ว
ตาเจ้ตาเจ้
เรียบร้อยแน่ เจเรียบร้อยแน่
อ้าว ไม่ใช่
มันหล่นมาชั้นเดียวอะทำไงอะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาเอาเอาวางไปเลย อ่า ต่อไปตามแม่ก่อนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวตาตีน
อ้าวไม่ได้แล้วอะ
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
หัวมุดหัวมุด
เหลือง
แม่หัวมุด
หัวโอ้ยง่าย
แม่ดู
หัว Siren Head เหรอ
ใช่
โอ้ยตอนนี้เฮดหลุด
ใช่ ให้ดูใกล้ๆ
ไม่ไม่ไม่นี่นี่
อือหือ
อ่ะ
เป๋
เหลือง
เหลืองนี่สองชั้นนี้สองชั้นเหลือสองชั้นแล้ว
เอาดิ เอาออกดิ
มาดูอึ๊บ
อึ๊บ
บี
อุ้ย
อย่าเต้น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 ใจเย็นอันนี้ตาตินละ
ตาดินอะ
อ่ะอ่ะตาตินละอ่ะ
ล่วงแน่นอนเชื่อ
อ่ะนี่ตาตินละ
น้ำเงินนี่ไม่ได้แล้วนะ เหลือง
เอาดิดิถอยดิ เอาไป เหลืองหรือส้มอ่ะ
เหลืองส้ม ส้มนี่ส้ม อันนี้เหลือง
สีส้ม
ส้มเป็นสีส้ม
อืม
สีส้ม สีส้ม สีส้มเอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ดูด้วยดิ
สั้นมาทัน นี่นี่นี่
เอ้ยตินไม่รอดแน่เลยอ่ะ โอ้ยแน่นทุกอันเลย ติน
ตินตินติน
ติน ตินมันหมุนไปหมดแล้ว ล้มแน่เลยติน
คือว่า
เดี๋ยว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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ไม่ใช่นี่นี่ฟ้า
อันนั้นมันสี blue อันนั้นมันสี blue
นี่ฟ้านี่ตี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 นี่อ่ะเฮ้ย
สี orange ดิ อ้าวได้อีก อ้าวค่อยค่อยวางวันนี้
อ่ะ
เจอะสิ
ค่อยๆวางวันนี้ จริงๆอ่ะทำไม่ได้นะ
อืม
เพราะว่าห้ามจับ
อ้าวหมากฝรั่งกินได้มาจากไหนอ่ะ
แต่นี่ไงเราวางไว้บนนี้
เขียว
กินข้าวก่อน
ไว้ตรงนู้นนะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเล่นตรงนี้ก่อน
ไว้ตรงนี้
เดี๋ยวดิมันย้ายไม่ได้ครับ
อืมตาแม่ เขียว อันนี้อะอันไม่ได้ อันนี้อันนี้อันเดียว
โอ้ยตาย ไม่ได้
ได้อันเดียวแล้วแม่จริงๆ
ไม่ได้ นี่แหละแม่แหละทำล้ม
แม่นี่อาทิตย์หน้าชิวนี่
แม่ต้องสู้ๆแล้วใครเป็นคนเอียงขนาดนี้ล่ะ
แม่
ตินไงตินหมุน
เฮ้ยเฮ้ยตินตินตินติ
ตินเดี๋ยวก่อนตินเดี๋ยวก่อน
น
เอา
ไม่ได้ตินไม่ใช่ถึงตา
อ่ะตินเอาสีเขียวออกดินี่ตินเอาสีเขียวออกให้ดิ
ตินเอานี่
ไม่
ไม่เหรอ
ไม่ได้ไง
นี่
เดี๋ยวค่อยตามใหม่แป๊บนึงใจเย็นๆรอแม่ก่อน
แป๊บนึงแป๊บนึง เราต้องวนกันไว้ไม่ออกหรอก ไม่ออก เดี๋ยวก่อนติน แม่จะทำล้มแล้วนะติน เรียบร้อย
แม่เลี้ยง
อย่า อย่าไปแล้วนั่นไงตรงนู้นไง
อ่าโอเคเดี๋ยวย้ายไปทางนู้น
แม่เลี้ยง
โอเค
แม่แพ้แม่เลี้ยงครับ
อาทิตย์ใต้ไว้ตรงนี้อาทิตย์ใต้.